บิ๊กบูบับเบิล ภูมิใจเสนอ เกม monster ร้องเพลงที่ดีที่สุด My Singing Monster Dawn of Fire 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 ค้างแล้วไอเวน มองไม่เห็นอะไรเลย What สวัสดีครับก็มาพบกันอีกแล้วนะครับกับ pjibgamer นะครับผมเอาละวันนี้เราจะมา breed ตัวอะไรกันดีเนาะ ใน shop ตอนนี้เราก็ breed ไปเกือบครบแล้วนะเนี่ย monster สองท่าสามธาตุเอาละตัวปัดไปก็เป็นตัวสามธาตุเช่นเดียวกัน หลังจากที่เราได้สปรังทำพายเราก็ทำไปแล้ว และต่อไปครับ เจ้ากระบองเพชรน้อย นี่ฮะ Even Assist นี่เจ้าบราฟนั่นเองนะครับ Artesty Bites พี ตอนที่ยังเป็นเด็กนั้นบาฟ ดูรสชาติจะอร่อยใช่ไหมเนี่ยอ๋อไม่ใช่เทสตี้นี่ว่าทีนซี่นะไม่ใช่นี่ว่า เออนะครับนี่นะ โอ้นี่คือเจ้าบาฟนั่นเองไข่มันจะเป็นเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอ่อแตงโมใช่ไหมไม่ใช่นะครับอันนี้มันเป็นเขาเรียกว่า ต้นกระบองเพชรนะเอาละน้องจะออกมาหน้าตาแบบนี้นะครับซึ่งบาฟเองนะครับจะเป็นธาตุลมใบไม้ไฟนะเราก็ ปิดได้หลายๆตัวเลยนะครับใช้ monster สองธาตุกับสามธาตุนะ เอ่อลม ลมอะไรวะลืมเดี๋ยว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 มันอะไรนะ บัฟ แกธาตุอะไรแกแกอะไรนะ แกอะไรนะวะ แกเป็นลมใบไม้ไฟโอเคลมใบไม้ไฟเราก็จะใช้ อ่าลมใบไม้ไฟเหรอได้นี้ดูก็ได้นะครับ ลมใบไม้ไฟ แล้วตัวไหนธาตุไฟวะ มีไหมธาตุไฟหนึ่งหนึ่ง อ๋อ เคนน่าไง เออ ลืมไปว่ะ เคนน่าว่ะ มาเลยครับ ดูซิว่าจะติดไหมนะครับ Reedling กับเคนน่านะ หลักๆต้องมีไฟอยู่นะครับ โอเค หนึ่ง สอง สาม breed มาเลย ติดไหม สิบสอง ชั่วโมง โอเค แจ๋วครับ ในที่สุดเราก็ได้บาฟมาอีกหนึ่งตัว monster สามธาตุตัวนี้มาแล้วจ้า น้องๆ โอ้โห ตอนนี้มือขึ้นว่ะ breed ตัวไหนก็ติดหมดเลยนะครับ monster สามธาตุมาอีกแล้วว่ะ บาฟครับ มาแล้วนะ โอ้โห จะไล่ให้หมดเลยเนี่ยครับ ปอมปอม ฟูกูนะครับ คองเกอร์ วัตเดิล โอ้โห ไล่ไปมันเยอะอย่างนี้วะ <laughs> เอาละ โอเค เดี๋ยวเรากลับมาดูเจ้าบาฟกันอีกทีนะครับ ว่าน้องจะร้องเพลงยังไงนะ เดี๋ยวกลับมากันครับ ดีดีดาดับดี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 ดับดีดีดี เอาเลยครับน้องๆ เราก็มาดูในส่วนของ Monster Bio กันสักนิดนึงนะครับ อันนี้เป็น Young Bio นะ เป็น Barb นะครับ ใน Dawn of Fire ตอนที่ยังเป็นตัวเล็กอยู่นะครับ Barb เนี่ยแม้จะเป็นต้นกล้าที่ยังเล็กนะครับ แต่ก็เต็มไปด้วยหนามนะครับ หนามเล็กๆของมันนะ มันก็ไม่ได้ระคายผิวอะไรกันหรอกครับ นี่นะครับ แต่ว่าจิตใจของน้องเนี่ย เออร่างกายที่มีหนามเนี่ย แต่ว่าจิตใจของน้องเนี่ยเป็นจิตใจที่มีความนุ่มนวล ความร่าเริงนะครับ มีความรู้สึกถึงอารมณ์ที่แบบอ่อนไหวนะครับ แล้วก็บาฟเนี่ย รู้สึกว่าจะร้องเพลงได้ไพเราะจับใจนะครับ และเสียงของน้องเนี่ยมันเกินวัยของน้องไปนะ แล้วก็เจ้าบาฟอีกอย่างนึงครับ มีแนวโน้มที่จะสะอึกและหัวเราะคิกคักคิกคัก บ่อยด้วยนะ ในเวลาเดียวกันนะครับ เจ้าหมอนี่นะ ก็คือเจ้าบาฟเองนะครับ อันนี้ก็คือร่างปกตินะ อ่า ก็จะมีร่างตอนโตนะครับ ตอนโต Prismatic Red นะครับ Orange Yellow Green นะครับ ดูหน้าตาแล้วไม่ใช่ monster ไปแล้วนะ มันจะกลายเป็นเอเลี่ยนไปเนี่ยน้องๆ <laughs> โอเคครับ ในความอธิบายนะครับ บาฟเนี่ย เป็น monster สามธาตุนะครับ เอ่อ สามารถ เอ่อ เพาะได้ในเลเวลที่ เก้า นะ แล้วก็ is is best obtain เนี่ยก็คือสามารถ breed ได้ดีที่สุดโดยใช้เคนน่ากับดันดิดูนะครับ วิธี เอ่อ เมื่อเรา breed ได้แล้วนะครับ จะใช้เวลาเพาะอีก สิบสอง ชั่วโมงนะ แล้วก็สามารถ teleport ไปที่เกาะถ้ำนะครับ Cave Island นะครับ เมื่อน้องเลเวล ยี่สิบ นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงของน้องดูนะว่าเสียงของน้องเป็นไงนะครับ อึกะอึกะโอ้เจ็บคอ เอาเลยครับ เสียงของน้องนะ คือเสียงของซาร่าพาร์สันส์นะครับ ซาร่าพาร์สันก็คือ Monster Handler คนท่านหนึ่งนะครับ เอ่อ เอ เค เอ ของซาร่าก็คือนะครับ เอ เค เอ นะ แบบแรปเปอร์นะ Monster Handler Sarah นั่นเองนะครับ เป็นหน้าที่ก็คือเป็นโปรดิวเซอร์ของเกมนะ แล้วก็ยังให้เสียงนะครับของเคน่านะครับ ยังทวิลเดอร์นะครับ พาลโซนานะครับ Glowl นะครับ บาฟนะ ยกเว้นที่เกาะ Amber Island นะครับ คาวาเรล่า แล้วก็กาวาน่าด้วยนะ โอเค ให้หลายตัวเลยนะครับ เอ่อ เอ เค เอ Monster Handler Sarah นะ โอเค เสียงของน้องเนี่ยเขาบอกว่าคล้ายๆกับพังเงินสตันนะครับ แล้วก็โฟลวานะ เป็นเผ่าพันธุ์ที่แบบร้องแบบฮุกะฮุกาเหมือนแบบเผ่ายุคหินอะไรอย่างงี้นะนะครับฮูกาฮูกาฮูฮูกาฮูกาอะไรเนี่ยครับ ที่เคลฟไฟแลนด์ก็จะร้องเหมือนกันนะฮูกาฮูกากากาฮูฮูอะไรประมาณนี้นะครับ เสียงคล้ายๆกันนะ in similar voice นะครับ เสียงคล้ายๆกันนะ แต่จังหวะการร้องอาจจะแตกต่างกันนะครับ โอเค วิธีการ breed นะครับ ก็สามารถ breed โดยใช้ monster สามธาตุนะครับ ไฟนะครับ ธาตุแอร์ ธาตุ plant นะ ธาตุลม แล้วก็ธาตุพืชนะครับ โดยที่จะต้องมีทั้งสามธาตุนี้รวมกันนะครับ จะใช้โฟวาทวิเดอร์ก็ได้ ใช้ Glowl กับพอตเบอรี่ก็ได้ หรือว่าใช้ไดนิดูกับเคนน่าก็ได้นะ แต่ที่ดีที่สุดนะครับ แนะนำให้ใช้ไดนิดูกับเคนน่านะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าพลาดขึ้นมาเนี่ยจะเสียเวลาน้อยที่สุดนะครับผม โอเค ในส่วนสุดท้ายนิดนึงนะครับ ในส่วนของโน้ตนะ Barb นะครับ เป็นการเล่นของคำว่า barb นะครับ barb ก็ที่แปลว่าหนามนะ B A R B นะครับ ขวากหนามหรือหนามนะครับ เป็นการเล่นคำนะ เป็นจุดที่หันข้างออกไปเป็นเงี่ยงหรือตะขอของตะขอปลานะครับ หมายถึงหนามนั่นแหละครับนะ มันคือหนามของน้องนะครับ ลองไปดูตัวของน้องก็ได้นะ จะเป็นประมาณนั้นนะครับ โอเค แล้วเขาบอกว่า Barb นะเป็น monster ธาตุไฟตัวสุดท้ายที่มีสามธาตุนะ อ่า แล้วก็นะครับ เขาบอกว่า Adult Barb นะครับ ก็เหมือนก็คือว่าตัว Barb ตอนที่เป็นตัวโตนะครับ มีความคล้ายคลึงกันหลาย ๆ อย่างกับตัว Adult Fova นะครับ ก็คือ Fova ร่างโตนั่นเองนะครับ อ่า นี่ครับ ทั้งสองมีพื้นฐานมาจากพืชนะครับ และมีความคล้ายกัน ชื่อก็คล้าย ๆ กันนะ แล้วก็เอ่อดูเหมือนว่าจะเป็นโรคด้วยนะครับ โรคนี้นะครับ Is appear have heterochromia นะครับ ก็คือโรคที่พี่จิ๊บเคยบอกนะ ลูกตามีสองสีนะครับผม อืม ซึ่ง monster ที่เป็น heterochromia ในเกมนี้นะครับ ก็จะมีหนึ่งตัวแรกเลยนะ Rabbit เจ้ากระต่ายแสนกลนะครับ แล้วก็ Rare Tojammer นะครับ แล้วก็ตัวที่สี่ ตัวที่สามก็คือเจ้า Barb นะ ตัวที่สี่ก็คือ Rare Nebulof นั่นเองนะครับ Nebulof ก็คือมนุษย์อวกาศนั่นเองนะครับผม เอาละโอเค Barb นะครับ เป็น Monster Only Monster in Dawn of Fire นะครับ ที่เป็นโลกนี้นะ Heterochromia นะเป็นแค่ตัวเดียวมั้ง ใช่ไหมถ้าอย่างนี้หมายความว่าเป็นแค่ตัวเดียวนะครับ อืม นะครับ เออ แล้วก็อันนี้ก็จะพูดถึง bug นะ bug ตัว Yellow Prismatic นะครับ ก็นี่ก็พูดถึงเรื่อง bug ตัว Orange เป็นอะไรพวกนี้เป็น bug ของเกมนะครับว่าเกิดความผิดพลาดอะไรของเกมบ้างนะครับ bug fix อะไรเนี่ย แต่ว่าซ่อมแซมแก้ไขไปแล้วใน patch ที่ สองจุดแปด นั่นเองนะครับผม โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับเจ้า Young Barb นะครับ หรือเจ้า Barb ตอนที่เป็นเด็กน้อยนะครับผม ตอนที่เป็นเด็กน้อยเนี่ยน้องคือหน้าตาแบบว่า baby แล้วก็น่ารักมากเลยนะครับ ไม่เหมือนตอนโตนะ ตอนโตมันแบบว่าฮุกาฮุกาอะไรของมันก็ไม่รู้นะ โอเค ตอนที่เป็นเด็กนะครับ ก็น่ารักนะครับ แต่เสียงก็ไม่ได้เด็กนะ ลองไปฟังกันดูครับในเกมจริงนะครับ เดี๋ยวลองไปดูกันเลยครับ ไปกันเลย เอาเลยครับน้องๆ ในที่สุดในพี่จิ๊บก็สามารถนะครับทำสำเร็จแล้วนะครับ quest นี้นะ เจ้าบาฟนะครับจะออกมาให้น้องๆฟังเสียงกันแล้วครับแวบมาแล้วจ้าบาฟ มาแล้วเจ้ากระบองเพชรบาฟนั่นเองยังเป็นร่าง baby อยู่เลยฮะตอนนี้เอาละ ขยับมาหน่อยหนู โอเค เอาละทีนี้พี่จิ๊บจะฟังเสียงน้องนะครับ ให้แบบใกล้ๆหน่อยนะ ใครปัดดำวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอแป๊บนึงนะ ใครวะ ตัวไหนนี่นี่นี่ตัวนี้ฮะตัวนี้ฮะ เงียบไปนะ เอ่อ เอ่อตัวนี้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 มันเสียงดังเกินไป เพลงมาแป๊บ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 อะไร ไอ้นี่เด้อ ใครหอนวะ เอาเลยครับเรามาดูนะน้องบาฟนะครับ ใครหอนวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตัวไหนหอนวะ โคตรดังตัวไหนผมรู้แล้วไอ้ตัวไหนมันหอน อันนี้ได้ อันนี้ไม่ผ่านใครหอนเมื่อกี้ใครหอน ฮะ เฮ้ยเฮ้ย น้องร้องเพลงฮะ กาฮูกา กาฮูกา เฮ้ยตัวนี้น่ารัก เฮ้ยอยากรู้จริงใครมันเฮฮาเวฮูเววะตัวนี้เปล่าวะ ว่าละ ใครหอน อยากรู้ปากตัวไหนอ้าวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใครหอนวะ โคตรดังอะ คุณรู้แล้ว อีเด็กเวรนี่ หอนโคตรดังเอาละนี่ เราจะมาฟังบาร์ฟกันนะครับโอ้โหตายละมีแต่คนหอน อืมเอาละฉันต้องการฟังบาร์ฟแบบเต็มเท่านั้นแต่ก่อนอื่นเลยเราต้องให้อาหารน้องก่อน ทำให้น้องร้องเสียงดังขึ้นเอาละ นี่เนี่ย โอ้โหมะพร้าวไม่พอว่ะ มะพร้าวมะพร้าวหมดโลกมะพร้าวหมด โอเค มะพร้าวหมดเฉยเลยวะ เดี๋ยวเราลองดูนะครับน้องว่าน้องจะร้องเพลงยังไงนะอ่ะ ยิบเล็งไว้แล้วตอนนี้ อาฮูกะ มาแล้วจ้ะอากูกากู กาฮูกา กาฮู เฮ กาฮูกาฮู กาฮู เอาเลยครับ quest นี้นะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับน้องบาฟของเรานะ monster สามธาตุนะครับนี่นะฮะตัวนี้นะโอ้มาร้องเพลงเพราะๆให้เราฟังนะครับดู stat สักนิดนึงนะเจ้านี่สามารถย้ายไปที่ Cave Island ได้นะครับเมื่อเลเวลยี่สิบนะครับนี่เป็น monster สามธาตุนะใช้พื้นที่สามนะครับเลเวลตอนนี้สองนะเป็นธาตุลมธาตุใบไม้และก็ธาตุไฟนะครับ อ่าโอเคโอเค น้องน่ารักมากน่ารักมาก เดี๋ยวเราจะย้ายน้องกลับเข้ามาใน ลานของเรานะครับลานนักร้องของเรานะนี่นี่นะครับ นี่น้องบาฟโอเค ตอนนี้เมืองเราก็ค่อนข้างจะแบบ ครบถ้วนสมบูรณ์พอสมควรแล้วนะน้องๆนะเก็บของมาเลยครับเกมเก็บของโอ้เต็มเลย Everybody come on let's go อ่าประมาณนี้ประมาณนี้สำหรับน้องบาฟนะโอเคคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง pjibgamer ด้วยนะตัวต่อไปจะเป็น monster ตัวไหนนะครับธาตุอะไรนะเดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับคลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ต้องขอลาไปกับน้องบาฟนะครับบ๊ายบายจ้าสวัสดีครับ